สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะหน้ากาสิพาทุกคนมาชมบรรยากาศเทศกาลกินเจอยู่ที่เยาวราชเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ที่เยาวราชนี่เพิ่นสิแบบ อยู่โซนนี้เนาะเพิ่นสิขายแต่ของเจว่าแน่พี่น้องโอ้มีแต่ของแนวเป็นตาแซ่บเนาะ มีแต่ของเป็นตากินมีแต่ของเป็นตาแซ่บทั้งนั้นเลยเนาะแล้วก็ ถ้าแบบ ข้ามไปอีกโซนหนึ่งเนาะโซนแบบว่าออกมาจากรถไฟฟ้านะ แบบเป็นถนนแปลงน้ำหยังไงนะ โซนไทยหาเท้าแถวนั้นนะเพิ่นก็สิขายแบบปกติเนาะแต่ว่า เราสิเห็นแบบว่าเป็นทุ่งเหลืองๆคล้ายกับทุ่งเจเป็นแบบว่าผาอิหยังวะ แบบเขาเอิ้นหยังผาเจนะนี่เหลืองๆอยู่บ่พี่น้อง เพิ่นก็สิแบบว่า อ่าแบบ แบบว่ามัก กางป้ายไปซี้เลยเนาะเนาะก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่สวยงามเนาะเนาะ วันนี้พี่น้องคนหลายหลายเนาะเนาะ ก็คือมื้อนี้เนาะอ่า บ่น่ามาวันธรรมดาได้พี่น้องเออถ้าเป็นวันแบบเสาร์อาทิตย์นี่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่บ่น่าคิดว่าคนน่าสิล้นเนาะขนาดวันธรรมดายังแน่นนี่ย่างนี่เหือไหลเลยทีเดียวนะเนาะ ก็มีแต่ของแซ่บๆเนาะมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยเนาะ แล้วก็เทศกาลเจเนาะนี่คือบ่น่าไปแอบอ่านมานิดหนึ่งเนาะแบบไปหาข้อมูลมานิดหนึ่งเนาะเพิ่นว่า ครั้งแรกอัน บ่น่าคิดว่าเป็นเทศกาลที่แบบว่ามีกันทั่วโลกนะพี่น้องเทศกาลเจนะคิดว่าจั่งซั้นเนาะทีนี้ไปลองหาเบิ่งข้อมูลเล็กน้อยนะนี่บ่ฮู้ว่าสิถูกหรือบ่ถูกก็บ่จักเนาะเนาะ เพิ่นว่าว่าเทศกาลเจเป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่ ถ้าอยู่ในที่อ่าอยู่ในประเทศไทยนี่สิเป็นแบบคนไทยเชื้อสายจีนเนาะ อ่าที่ว่ายิ่งเยาวราชนี่ก็เป็นอีกจุดจุดหนึ่งเนาะที่ยิ่งใหญ่เนาะเพราะว่าส่วนมากสิเป็นคนอ่าไทยเชื้อสายจีนอยู่หลายเนาะ แล้วก็เทศกาลจีนเอ่อเทศกาลกินเจเนี่ยเนาะ อ่าเขาว่าว่าถ้าไปประเทศจีนนะนะอันนี้เขาเว้าเด้ออันนี้บ่น่าก็บ่ฮู้กันบ่น่าเข้าไปเบิ่งหาข้อมูลนะว่าบางคนน่ะสิคิดว่าเออแบบในประเทศจีนนี่เทศกาลกินเจนี่อาจสิเฮาไปปุ๊บอาจสิเห็นแบบยิ่งใหญ่แบบว่ามีผ้าเหลืองเอ้ยมี ป้ายเหลืองๆหยังจั่งซี้นะคืออยู่ในประเทศไทยนี่ เขาว่าบ่มีนะแม่งเนาะเออแบบบ่ได้ค่อยมีเนาะเพราะว่าหยัง บ่ได้ยิ่งใหญ่แบบซี้เนาะบ่คือตรุษจีนเนาะตรุษจีนน่ะสิแบบถ้าเป็นเทศกาลตรุษจีนของจีนน่ะนะสิมีกันทั่วโลกเนาะคือแบบว่าคนจีนทั่วโลกหรือว่าคนเชื้อสายจีนทั่วโลกเนาะก็สิแบบว่าเฉลิมฉลองกันเนาะแต่เทศกาลกินเจเนาะตามมาบ่น่าไปหาข้อมูลไปเบิ่งข้อมูลมานะ เพิ่นเว้าว่า สิเขาสิกินกันเฉพาะกลุ่มเฉพาะแบบว่าคล้ายๆกับแบบว่า คือ แบบว่า อ่า ประเทศอ่า คือคล้ายๆกับประเทศจีนมีหลายมีหลายมณฑลนี่นะ มันอาจจะมีมณฑลหนึ่งที่แบบว่ากินเจหั้นนะ แต่ว่าเขา สิกินแบบว่า เขาสิบ่ได้จัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้อะนะพี่น้องเขาสิกินเฉพาะกลุ่มแบบอันนั้นนะ แต่ในประเทศไทยเนาะเพิ่นสิจัดแบบเราเห็นเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการอีหลีหลอเนาะเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าดีเนาะเพราะว่า แต่ละปีเนาะนี่ไปหาไปหาเบิ่งนะไปอ่านข้อมูลนิดหนึ่งว่าอ่าการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมันก็สิน้อยลงเนาะก็เฮ็ดให้ ในประเทศไทยนะก็เฮ็ดให้แบบว่าเออก็ ก็ ก็สิเว้าเรื่องบุญเรื่องกุศลก็ดีแบบหนึ่งเนาะเนาะ ก็ถือว่าเป็นเทศกาลไทยที่ว่า อ่าบ่นาก็มาอยู่ไทยนี่แหละบ่นาเห็นแบบว่าเออแบบยิ่งใหญ่อีหลีเนาะเนาะก็ถือว่าเป็นหยังที่แบบว่า ก็สวยงามอลังการอีกแบบหนึ่งเนาะเนาะกับเทศกาลกินเจเนาะมื้อนี้ก็คนหลายหลายนี่มาไอ้คือว่ามามา คือว่าไปเห็นข้อมูลมานะก็เลยแบบมาเว้าให้กันฟังเนาะบ่ฮู้ว่าสิถูกหรือบ่ถูกเนาะก็บ่ถูกก็ผิดพลาดปานใดก็ขอโทษขออภัยมาณจุดจุดนี้เด้อคือบ่น่าไปอ่านตามมันนะ ตาม ต่างๆนะตามเว็บไซต์ต่างๆเนาะว่าว่าเทศกาลกินเจนี่ อ่าเป็นคนกินแบบเป็นกินเฉพาะกลุ่มในประเทศจีนเนาะบ่ได้แบบว่า ครั้งแรกเนาะนี่คือบ่น่าคิดว่า แบบยิ่งใหญ่แบบว่าคล้ายๆกับตรุษจีนนะแบบว่าเฉลิมฉลองกันทั่วโลกอะนะบ่ได้ที่มีคนจีนอยู่เนาะไปเบิ่งแล้วบ่แม่นเนาะเนาะเป็นแบบว่า เป็นแบบ แบบว่าในในประเทศจีนน่ะมีหลายมณฑลเนาะเนาะคล้ายๆกับมีหลายแขวงมีหลายจังหวัดนะก็สิมีกินเฉพาะจังหวัดจังหวัดหนึ่งเป็นเทศกาลของจังหวัดจังหวัดหนึ่งเนาะ แต่ก็จังหวัดนั้นเนาะมีคนที่แบบว่าแต่สมัยดึกดำบรรพ์สมัยก่อนเนี่ยนะมีคนในมณฑลนั้นไปอพยพมาต่างที่หลายนะเพิ่นก็เลยแบบว่าว่าสิ มาแบบอพยพมาไทยไปสิงคโปร์มาเลเซียซี้เนาะแล้วก็เพิ่นสิมีแบบว่าเทศกาลแบบซี้เนาะเพราะว่ามณฑลนั้นที่ว่ากินเจนะอพยพมาซี้นะ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นเทศกาลกินเจขึ้นมาเนาะแล้วก็ยิ่งใหญ่ในอ่า หลายประเทศอ่าในอาเซียนเนาะหรือว่าในเฉพาะกลุ่มนะแต่ว่าในประเทศไทยนี่ถือว่าเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่เนาะเนาะ อ่าเพราะว่าเราก็สิเห็นเนาะแบบในโทรทัศน์ในหยังเพิ่นถ่ายลงอะนะแบบว่าแบบว่า หยังแบบ มีโรงเจหยังแล้วก็มีแบบว่าหยังแห่เจหยังนำเนาะเนาะก็เป็นเทศกาลหนึ่ง ที่ว่าอลังการเนาะนี่เยาวราชนี่คนหลายหลายเนาะเนาะ คือโซนนี้เพิ่นสิบ่บ่ได้ขายของกินเจเนาะเพิ่นสิขายของธรรมดาทั่วไปเนาะ ที่ว่าหน้ายางมาแรกๆเลยอะเพิ่นสิขายของเจเนาะแต่นี้ ขายของทั่วไปเนาะมีทั้งเจและบ่เจเนาะสะสม ไปนั่นเนาะ เยาวราชนี่ก็มีของกินที่หลากหลายเนาะเนาะบ่ว่าสิเป็นของ อ่ากินแบบ อ่าแบบการสตรีตฟู้ดซี้นะแบบเนาะแบบจะเป็นของกินแบบว่ามีชื่อเสียงแล้วก็ บ่ว่าแต่ของกินเนาะเนาะ ขนาด ทองยังมีชื่อเสียงเนาะทองเยาวราชเนาะไปทางใดก็เห็นเนาะเนาะ ของกินก็หลายเด้พี่น้อง ปลาหมอกปลาหมึกจังซี้นะก็ดังเนาะ แล้วเป็นเนี่ย พวกเกาลัดเกาหยังนี่นะก็ดังคือกันเนาะเนาะ ก็มื้อนี้อ่าบ่นาก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่ที่ ถนนเยาวราชเนาะเนาะก็คือเคยเว้าอะไรพี่น้องคลิปอ่าบ่นาก็บ่ค่อยมีสาระเนาะมีแต่ความสวยงามแล้วก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องสู่ผู้สู่คนฟังเนาะบางอาบางครั้งอาจสิเว้าผิดอาจสิเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะเนาะเพราะว่าเราก็ เว้าออกมาจากใจจริงๆเนาะมาตามที่เรารู้มาและอาจสิบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยเนาะเนาะ กาในคลิปบ่าวนาทุกครั้งเนาะบ่าวนาก็สิบอกข้อมูลการเดินทางไปเนาะ อ่าสำหรับไปทางรถแบบว่าสิเป็นรถไฟฟ้าหรือว่ารถหยังที่ว่าบ่าวนาพอไปเป็นอะนะบ่าวนาสิแนะนำเนาะคือนี่แหละเราสามารถมาที่รถ เอ็ม อาร์ ที ออกอ่า วัดบางกอนเนาะก็ออกมาที่ช่องหนึ่ง มาถนนแบงหน้าก็เจออ่าไชน่าทาวน์เลยก็ว่าได้เนาะ กะ ผู้ใดติดอยู่ในภาพนี่ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อที่น่าผู้ใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้มีเจตนาที่มาเฮ็ด อ่า ลงแบบนั้นเนาะเนาะก็เพียงแต่ว่าเจตนาของนาสิมาเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ถนนเยาวราชนั่นเองเนาะที่แบบว่ามีความคึกคัก ขนาดเป็นวันธรรมดาเด้อนี่พี่น้องถ้าเป็นวันแบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดต่างๆนี่โอ้ยคนนี่บ่ให้เว้าเลยแบบเต็มเลยเนาะย่างจนแน่นน่ะเนาะ ครับเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงเนาะ เอ่อ และมีอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง บรรยากาศก็คึกคื้นเนาะบ่ว่าสิเป็นวันธรรมดาหรือว่าวันหยุดแต่ว่า วันธรรมดาคนก็สิหลายเนาะแต่ว่าถ้าเป็นวัน หยุดเลยอะนะคนก็สิหลายหลายขึ้นไปอีกเนาะเนาะ มีทั้งรถมีทั้งคนมีทั้งเนาะเนาะแล้วก็เพิ่นสิแบบติดป้ายเหลืองๆอะนะพี่น้องบ่รู้ว่าอ่านอิหยังเนาะ ติดป้ายเหลืองๆเป็น ให้ว่านี่เป็นเทศกาลการกินเจเนาะเนาะของแต่ละบ่อนของแต่ละที่เนาะเนาะบรรยากาศก็สิคึกคื้นรื่นรมย์ประมาณนี้เนาะเนาะ อยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็เส้นได้ทั่วไปเนาะก็คือรถตุกๆเนาะก็เป็นหยังคู่กันเนาะ เยาวราชถนนเยาวราชเนี่ยก็มีรถตุกๆให้บริการหลายเนาะเนาะ เพราะว่าชาวต่างชาติเพิ่นก็สิมักเดะนั่งรถตุกๆเนาะเมืองไทยเนี่ยก็ขึ้นชื่อเรื่องแบบนี้แหละพี่น้องการท่องเที่ยวแล้วก็แบบในภาพแบบโปรโมตการท่องเที่ยวหยังก็ช่างเนาะเราสิมักเห็นว่ามีรถตุกๆนำเนาะพี่น้องเพราะว่าก็เป็นอีก อ่า ภาชนะหนึ่งก็ก็เรียกพาหนะการเดินทางเนาะ เออ นะก็เว้าบ่เป็นเนาะที่แบบว่า กับ สวยงามอีกแบบหนึ่งอะนะพี่น้องเป็น อย่างที่สุดยอดเลยเนาะ แล้วพี่น้องคนเต็มเลยเนาะย่างกันอยู่แบบว่าขยับเขยื้อนเนาะ หัวหน้านี่เหงื่อแตกเลยทีเดียวเนาะ ย่างต่อยต่อยสิซื้อหยังก็ซื้ออ่าแบบคนหลายนะพี่น้องก็เลยแบบบ่ได้ค่อยได้ซื้อซื้อหยังก็คนหลายอะนะ เลยแบบบ่ค่อยได้ซื้อเนาะเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาซื้อของแซ่บๆกินแล้วกันเนาะ บ่น่าเคยกินเกาลัดก็แซ่บๆเดะ บ่ได้มากินเนาะ มันร้อนเลย แถวนี้เนาะพี่น้องถ้าบ่ได้ต้องการแบบมาส้มมาแบบของกินเจนะมามาซื้อของกินเจเนาะอยู่แถวเยาวราชนี่อีกบ่อนที่ว่าบ่น่าพาผ่านมาโอ้ของกินหลายหลายมีแต่ของเป็นตาแซ่บๆเป็นตานัวๆเนาะเนาะถ้าบ่ได้อ่าสนใจก็ลองมาเด้อพี่น้องเด้อมาหาย่างเลาะชิมอ่าเลาะซื้อไปชิมกินเนาะอ่าผู้ใดกินเจถูกใจสิ่งนี้เนาะเพราะว่ามีแต่แนวน่ากินอีหลีนะขนาดอ่าบ่นาเป็นคนบ่ได้กินเจเนาะเนาะก็เห็นแล้วยังมีแต่ของแซ่บๆเพราะบ่นาก็มักกินอาหารเจอยู่ได้เพราะว่าแซ่บเนาะเนาะพี่น้องบรรยากาศก็สิครึกครื้นมีทั้งฝรั่งมีทั้งอ่ามีทั้งยุโรปและเอเชียเนาะเต็มไปเบิดเนาะ ประเทศไทยเนาะก็ครึกครื้นเนาะทุกครั้งเนาะว่าเป็นอ่าประเทศอ่าหรือว่าเป็นกรุงเทพนี่ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะหรือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งและเป็นมหานครหนึ่งที่ว่าอ่าเพิ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายเนาะเนาะแล้วก็เยาวราชนี่ก็สามารถไปอ่าสามารถไปได้หลายที่แล้วก็มีบ่อนมีอาหารการกินที่แบบแซ่บแซ่บเนาะเนาะผู้ใดมาก็มาซื้อกินเนาะเนาะคนก็หลายเต็มเลยเลยทีเดียวเนาะเนาะเจตนาของมาหน้ามื้อนี้ก็สิพาทุกคนมาชมเยาวราชในช่วงตรุษจีนเนาะตรุษจีนนี่วันอ่าเป็นวันที่เท่าใดแล้วนี่ที่วันที่ที่ว่ามาหน้าไปถ่ายคลิปนี้มาหน้ามาถ่ายคลิปนี้วันที่สิบ สิบ สิบแปดเด้อพี่น้องเด้ออ๋อนี่แฮงคักเนาะเนาะมันก็เป็นหยังที่ประดับประดาที่สวยงามอีกแบบหนึ่งเด้อพี่น้องเนาะคึกคืนเนาะคึกครื้นรื่นลมเนาะคนก็เต็มทุกร้านเนาะเนาะแม่นว่าเพิ่นขายดีอีหลีหลอเนาะบรรยากาศคึกคืนกาถ้าบ่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนานานี่เด้อก็ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปน้องเนาะกาคลิปบ่น่าก็บ่ได้ค่อยมีเขาเรียกว่าบ่ได้ค่อยมีสาระปานใดดอกพี่น้องแต่ก็มีความสวยงามแล้วก็ให้เห็นเหมือนแบบว่าท่านได้ไปเที่ยวเองกับตัวเองเลยนะมาให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะแต่ถ้าว่าภาพใดหรือว่าคำเว้าใดที่ว่าบ่เข้าหูแล้วบ่ต้องก็ขอโทษเอาไว้ในจุดๆนี้นะน้องเนาะนี่พี่น้องสมกับว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเนาะสำหรับกรุงเทพมหานครเนาะเนาะ คนก็คึกคืนมีหลายชาติมีหลายอ่ามีหลายชาติมีหลายประเทศนะแม่นเนาะมีหลายทวีปเนาะเห็นเต็มอยู่นี่เบิดนะแม่นเนาะแล้วก็เยาวราชเนาะก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะที่ว่าอ่าคนไทยเชื้อสายจีนเนาะอยู่หลายเนาะเนาะก็เลยว่าเราสิสามารถได้เห็นโต๊ะจีนหลายเนาะอยู่แถวนี้เนาะเนาะคนก็ย่างเต็มไปเบิดเนาะแล้วก็ทุกเทศกาลเนาะว่าจะเป็นเทศกาลอย่างเทศกาลตรุษจีนนี่โอ้ยคนพี่น้องเอ้ยอยากสิว่าเฉลิมฉลองเนาะนี่เป็นเทศกาลกินเจเนี่ยก็ยังแบบหลายปานนี้แหละอันนี้คือว่าหน้ามาวันธรรมดาเด้อพี่น้องถ้ามาวันแบบว่าถ้ามาวันแบบหยุดนี่โอ้ยคนนี่บ่ให้เว้าเลยเต็มถนนไปเลยพี่น้องเอ้ยคนแบบหลั่งไหลมาเที่ยวกันเนาะเนาะไปทุกที่บ่อนท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานครเนาะว่าจะหรือว่าประเทศไทยนี่แหละไปแต่บ่อนใดก็สิเห็นแต่ชาวต่างชาติเห็นแต่ชาวอ่าเอเชียหรือว่ายุโรปหรือว่าทางใดก็ตามเนาะแอฟริกาอเมริกาจังซี้นะเห็นเต็มหมดเลยเนาะเพราะว่าเป็นเขาเอิ้นว่าประเทศท่องเที่ยวก็ว่าได้เนาะไผก็มานะว่าการเดินทางสะดวกสบายเนาะเนาะนี่พี่น้องว้าวสุดยอดไปเลยทีเดียวเนาะเบิ่งพี่น้องไปเฮาสิย่างไปทางรถไฟฟ้าแล้วกันเนาะเนาะเพราะเฮาก็สิเดินทางกลับแล้วพี่น้องเนาะว่าพาทุกคนมาชมบรรยากาศแล้วว่าเป็นจั่งใดจั่งใดเนาะทุกคนได้เบิ่งเนาะบรรยากาศแบบคึกคื้นพอปานใดเนาะเพราะว่ามื้อนี้อย่าลืมเด้อพี่น้องที่พนามาถ่ายคลิปนี่เป็นวันธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นวันหยุดแต่วันหยุดนี่คนนี่โอ้ยย่างจนสิบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยความหลายความคนหลายเนาะเนาะว่าเยาวราชก็เป็นแลนด์มาร์คอีกแห่งหนึ่งเนาะที่ว่ามีชื่อเสียงด้านอาหารการกินและด้านอ่าวัตถุต่างๆเนาะว่าสิเป็นด้านเครื่องประดับประดาต่างๆเนาะเนาะเบิ่งพี่น้องคนอยู่ยายิ่งค่ำคนยังมาหลายเนาะเนาะยิ่งค่ำแล้วก็เพิ่นก็สิมีแบบว่าความสะอาดเนาะว่าทุกจุดทุกจุดเนาะที่บ่น่าเห็นเนาะสิแบบมีเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะเพิ่นจัดการแบบว่าเจ้าหน้าที่ว่าเกี่ยวกับขยะนะพี่น้องเพิ่นก็สิอ่าดูแลความสะอาดเนาะเนาะสิมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยเนาะนี่พี่น้อง <laughs> แสดงว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะมีรถวีวอไปเนาะเนาะเอออ่าพี่น้องเนาะทั้งคนทั้งรถบาดนี่เอ้าเต็มเลยเนาะเนาะ สุดยอดเลยแถวนี้ กลางกลางคืนเป็นจั่งใดล่ะสว่างไสวเนาะเนาะแบบว่า สว่างไสวแบบนี้เลยเนาะเนาะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศแบบนี้เฮาสิย่างไปทางรถไฟฟ้าเลยเนาะแม่นเนาะไป โอเคนะเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนาะก็ ฝากกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง NANA เด้อเด้อ นี่ก็บ่ น่ามาให้เบิ่งบรรยากาศช่วงกินเจเนาะที่เยาวราชเนาะมีทั้งโซนที่แบบว่ากินเจเต็มรูปแบบแล้วก็โซนที่แบบว่ายังขายอาหารแบบธรรมดาอยู่เนาะเนาะขายอาหารแบบทั่วไปอยู่เนาะเนาะ โอเคเนาะสำหรับเขาเขาเขามาแล้วก็อย่าลืม subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง NANA เด้อเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย